สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 มีนาพศ 2000 เท่าไหร่ 23 ใช่ไหมพศ 2523 ไม่ใช่ใช่เนาะพศ 2023 เนาะ <laughs> ค่ะ FC ที่รักค่ะนี่คือ ตัวเลขของย่าตะเคียนแม่ย่าจำปาทองแม่ย่าจำปาเงินนะคะ อย่าลืมเด้อเพิ่นว่านะคะเพิ่นให้818แล้วก็811ล่างให้35พ่อปู่388เป็นผู้ลงธรรมขอแม่ย่าตะเคียนที่วัดถ้ำนาคานะคะ ย่าตะเคียนท่านได้มาจาก ตรงไหนสาวดำไม่ทราบนะทั้งไม่ได้ถามนะคะที่ว่า พระอาจารย์ท่านไปอัญเชิญมาอยู่ที่วัดถ้ำนาคานะคะ ก็ชื่อท่านชื่อแม่ย่าจำปาทองแม่ย่าจำปาเงินนะคะ ก็ท่านก็ลงทำขอแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ ได้181แล้วก็811เลขล่างได้35นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่16มีนาคมนะคะ2023นะคะพศนะคะหรือว่าพศ2566นะคะสาวดำก็พยายามพูดหลบไปตามที่หมอปลายบอกนะคะว่าให้ช่วยกันเรียกเป็นพศ2023เพื่อที่ให้เหตุการณ์มันดีขึ้น สังเกตดูก็สาวดำก็ว่าจริงนะคะทุกวันนี้ คน ใจร้อนขึ้นมากแล้วก็ ไม่ต้องไปเปรียบว่าสัมผักสัมปานะคะยิ่งกว่านั่นอีก นะคะไม่มีข่าวอย่างอื่นเลยนะคะนอกจากข่าวการเสียชีวิต และก็เสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม มีแต่โหดเหี้ยมขึ้นทุกวันและคนใกล้ตัวใกล้ชิดทั้งนั้นเลยที่ ฆ่าแรงแจงกันทุกวันนี้ท่านพิจารณาดูนะคะ ซึ่งสมัยแต่ก่อนมันไม่ได้มีอย่างนี้เลยนะ ผัวเมียเอ่ย ข่าวมีแต่มีด นะ15 แผล20 แผลผัวเมียกันนี่แหละ ต่อมาก็เป็นลูก นะ4 แผล5 แผล10 แผลกับพ่อกับแม่ดูแล้วมันฟังแล้วมันหดหู่หัวใจแล้วก็หวาดเสียวเหลือเกินนะคะ พี่น้องครอบครัวเดียวกัน พี่น้องน้อง ฆ่าพี่พี่ฆ่าน้องฆ่าผัวฆ่าเมียฆ่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรที่จะโหดเหี้ยมไปกว่านี้มันมีแต่โหดเหี้ยมขึ้นทุกวัน เผากันทั้งเป็นก็มีฆ่ากันอย่างทรมานก็มีเพราะอะไรคนใจร้อนเพราะว่า เป็นกับปีนี้เป็นปีที่ ถูก ธรรมชาติถูกกฎของธรรมชาติที่เขาเอาคืนต่อมนุษย์ ที่มนุษย์ได้ทำกับเขาไว้ก็หมายถึงว่า เผาป่าเผาดงเผาอะไรนี่แหละค่ะ นะคะแล้วก็ หรือล้างถอน เป็นปูนซีเมนต์เป็นเหล็กเป็นบ้านเป็นตึกหมดไม่มีป่าดงพงไพรแล้วเหมือนแต่ก่อนเนาะ อ่ะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นสูตรของสาวดำนะคะ เลขเด่นของสาวดำนะคะเขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะ มี10 หางนะคะ เลขเด่น38075นะคะ38075จับเป็นเลข2ตัวแล้วก็ได้10 หาง จับเป็นเลข3ตัวก็ได้10 หางนะคะ พิจารณาดูค่ะชื่นชอบก็จัดขัดก็ ไม่ต้องซื้อนะคะอันนี้มันสูตรอ๋อสูตรที่2ลืมเขียนจ้ะท่านผู้ชมแป๊บเดียวก็ลืมเขียนสูตรที่2เนาะ ได้เป็นหลักฐานชัดเจนค่ะ เรียบร้อยจ้ะท่านผู้ชม นี่เด้อค่ะเด้อพากันเบิ่งไว้ก็จำไว้ซอยกันค่ะ สูตรสาวดำเด้อพี่น้องเด้อจำไว้นำกันก็สิได้บ่ต้อง มาถกเถียงกันยากเนาะสูตรสาวดำเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง สาวดำว่างวดนี้ต้องมีศูนย์แน่นอนเด้อพี่น้อง ใครจะว่าจังใดก็ตามนางว่ามีศูนย์แน่นอน วันนี้แฟนคลับว่าช่วยวงกลมให้ด้วยว่าเน้นตัวไหน ซั่นเพิ่นบอกว่า ถามใจนางมักเนาะ นางมักเด้อพี่น้องไอ้นี่เด้อ มักตัวนี้ค่ะพี่น้อง เนาะ เห็นนะค่ะได้ตัวนี้ อันนี้มันสิมีอันนี้เนี่ย ตัวนี้นางว่านี่มัน น่าสิเป็นไปได้นะนี่นะอันนี้นะ นะพี่น้องเด้อ FC ว่า ช่วยวงไอ้ช่วย เน้นให้ด้วยนะคะแอดนั่นเด้อสาวดำชอบ507แล้วก็380ค่ะ สองตัวเลข3ตัวนั้นแล้วก็2ตัวก็จะมีชอบ07 35 38ค่ะ ในสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมในสูตรนี้จ้ะ มักเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักตัวใดสูตรนี่นางบอก FC เด้อค่ะว่าคันมักสูตรใดซื้อสูตรนั้นเด้อพี่น้อง ค่ะ ตามที่เราเห็นกันน่ะเนาะมันเข้าทุกงวดจ้ะแต่ว่าเข้างวดละ5สูตร6สูตรนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้จ้ะถือว่าใช้ได้เนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งว่าอัน ไอ้ เฮาสิมักตัวสูตรที่มันออกบ่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่หลายตัวดอกค่ะ10หางนี่ เพิ่นว่าโอ้ยซื้อมีแต่อั้นแต่อั้น ซื้อในเว็บเด้อพี่น้อง ซื้อในเว็บในวับพุ่นล่ะ ลอตเตอรี่เสี่ยงไว้เลยจ้ะรางวัล มักตัวใดเพราะว่าเฮานี่มันเป็นเลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีหยังแน่นอนเด้นี่ สาวดำเขียนไว้ชัดเจนนะคะ บ่ถือก็คือบ่ถือพี่น้องถือก็คือถือจ้ะ สาวดำชัดเจนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่สูตรที่หนึ่งค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม สาวดำเขียนไว้ชัดเจนนะคะท่านดูท่านก็ต้องจำด้วยนะคะว่าสาวดำทำลงกี่สูตรกี่ชุด แคปไว้จะได้รู้ว่า เข้าหรือไม่เข้านะคะ06 26 27 79จ้ะ อย่างเนาะ จ้ะ นี่สูตรที่หนึ่งนะคะอันนี้สูตรที่สองอันนี้สูตรที่หนึ่งจ้า นี้เป็นเลขของ อาจารย์พรขอนแก่นนะคะ นี่เราก็มารวมให้แล้วนะคะเพราะว่า มีสี่ นั่นแล้วนะคะ 05 ชุดกันนะคะ 07 57นี่เป็นเลขของอาจารย์พรขอนแก่นนะคะ หลักสิบอาจารย์ไม่เคยหลุดเลยนะคะหลักสิบ หลักสิบบนก็จะมี250ค่ะ หลักสิบล่างก็จะมี675นะคะ พี่น้องเนาะอ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีสูตรสาวดำมีของอาจารย์พรขอนแก่นนะคะ อาจารย์พรขอนแก่นค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะชื่นชอบกระจัดเด้อพี่น้องเด้อนี่สาวดำร่วมให้แล้วเด้อจ้าเด้อ ขอทุกท่านโชคดีในงวดนี้นะคะ เอาทั้งที่นั่งเบิ่งกันเด้อนะวันนี้อาจารย์พรขอนแก่นค่ะ วันนี้เป็นวันที่4ลงให้วันที่4นี่ก็คือ4ใบนี้นะคะ อาจารย์พรขอนแก่นค่ะ เอาแคปเอาเลยค่ะ แล้วก็มานะคะมาสูตรสาวดำค่ะ ค่ะสูตรสาวดำนะคะ สูตรสาวดำค่ะ ต่อมาก็เป็นพ่อปู่388เอากับ แม่ย่าตะเคียนทองนะคะแม่ย่าตะเคียนเงินค่ะ นะคะ นั่นก่อนเนาะเดี๋ยวว่าท่านใดซ้ำนะนี่เพิ่นเลยพี่น้องหนังสือแดงนั่น มันไอ8 1 1เด้อพี่น้อง พิมพ์เขียนไว้ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับมันนี่กับมาเลขปู มาตามในสูตรสาวดำค่ะเอา คลิปนี้มีซีบินเด้อพี่น้องมีซีใบ ใบหนึ่งของพ่อปู่388ขอกับย่าตะเคียน ใบที่สองอาจารย์พรขอนแก่นใบที่สามสูตรของสาวดำค่ะ สูตรที่หนึ่งใบที่สี่ก็คือสูตรที่สองค่ะร่วมคลิปนี้มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะขอให้โชคดีทุกท่านค่ะขอให้ถือทุกผู้ทุกคนเด้อ